สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ
6 นาฬิกาครับพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยจากนี้เป็นต้นไปนะครับวันนี้สำคัญจริงๆเรื่องข่าวหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่จะเริ่มต้นวันนี้ขออนุญาตไปดูอุบัติเหตุกับรถนักเรียน 5 โมงเย็นที่ผ่านมาที่สิงห์บุรีท่านผู้ชมดูวงจรปิด รถที่กำลังลงมาจากสะพานจำนวนมากแต่มีรถตู้รับส่งนักเรียน คันนั้นแหละครับท่านผู้ชมฮะเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนเอง แหวกรถไปแบบนั้น คือวิ่งมาด้วยความเร็วกระทั่งชนรถคันอื่นๆที่จอดอยู่ด้านหน้า7 คันด้วยกัน
ค่ะ
ก่อนจะไปนิ่งสนิท
อยู่ตรงกลางสี่แยกไฟแดงค่ะ
ก็8 คันอยู่ตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับรถที่รับความเสียหาย เด็กนักเรียนหญิงรายหนึ่งตระหนกตกใจ เล่าเหตุการณ์ว่ายังไงน้องไบรท์
เห็นคนขับรถตู้ขับไปเล่นโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ
นี่
ขับไปเล่นโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็มีรถคันหนึ่งมาปาดหน้า คนขับก็เลยตกใจหักหลบ จนกระทั่งเป็นอย่างในวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ท่านผู้ชม ผมต้องใช้คำว่าคนขับรถนักเรียน จะต้องเข้มข้นสูงสุดเพราะ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตลูกหลานของชาวบ้านเขาเขาฝาก
ค่ะ
ลูกหลานแก้วตาดวงใจไว้กับคุณ เคราะห์ดีน้องไบรท์ไม่ได้เป็นอะไรกันมาก
แต่ได้รับบาดเจ็บกันไปเล็กน้อยกันนะคะ
5 โมงเย็นครับเป็นอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันหลายคันบริเวณสี่แยกวัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลต้นโพเมืองสิงห์บุรี
จุดเกิดเหตุอย่างที่บอกมันเป็นทางลงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วพอลงสะพานมาจะมาเจอกับแยกไฟแดงนะคะ ก็มีรถกระบะกับรถเก๋งซึ่งรถกระบะกับรถเก๋งเนี่ยโดนรถตู้ชนกวาดมาเสียหายไปทั้งหมดถ้ารวมรถตู้ด้วยก็8คันค่ะ
ครับ
ต้องช่วยกันลำเลียงนักเรียนออกมาจากจุดเกิดเหตุเด็กเนี่ยอยู่ในอาการตกใจนะคะ เด็กๆเจ็บกันไป3คนอายุประมาณ 12 ถึง 14 ปีส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีขณะที่ตัวคนขับรถตู้ชื่อนายปิยพงศ์อายุ 34 ขาหัก คือพอชนแล้วติดอยู่ตรงนั้นเลยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องงัดขาที่ติดอยู่ตรงช่องวางเท้าออกมาสรุปแล้วก็คือบาดเจ็บ4คนเป็นเด็กนักเรียน3คนขับรถตู้1
โอ้ท่านผู้ชมฮะ เล่นมือถือ
เด็กนักเรียนบอกเห็นคนขับขับไปเล่นมือถือไป
โอ้โห นี่ ผมต้องนำเสนอเน้นย้ำเลย เห็นหน้าคนขับชัดๆก็คงไม่ผิดกติกาหรอกเพราะว่านี่รถนักเรียนนี่ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้จริงๆ ทำใจไม่ได้ทุกทีเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น รับผิดชอบชีวิตผู้คนที่เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่